สวัสดีครับ วันนี้พี่กรณ์กับพี่จรก็มาที่วัดธรรมนิมิตร
ซึ่งอยู่จังหวัดตรัง
นะครับ จังหวัดตรังครับ
อำเภออะไรนะครับพระอาจารย์
อำเภอปะเหลียน
อำเภอป่าเหลียนนะครับ ซึ่งขาดกำลังศรัทธาในการสร้างโบสถ์กลางน้ำ
ครับ
สร้างมากี่ปีแล้วยังไม่แล้วเสร็จครับท่านพระอาจารย์
ก็ประมาณเกือบจะสิบปีแล้ว
เกือบจะสิบปีแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ ขอกำลังสาธุชนนะครับแรงศรัทธาโซเชียลนะครับ
ศรัทธาใช่
ช่วยแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับ เนื่องจากชุมชนนี้อยู่ในกลางป่านะครับ แล้วก็เป็นชุมชนเล็กๆใช่ไหมครับ
เป็นชุมชนเล็กๆ เกินกำลังของชาวบ้านที่มีอยู่จำนวนน้อย
ครับ
ชาวบ้านที่ละแวกนี้มีประมาณกี่ร้อยหลังคาเรือนครับ
ก็ประมาณหนึ่งร้อยหลังคาเรือน
หนึ่งร้อยกว่าๆเองนะครับ
หนึ่งร้อยกว่าเอง
ใช่ ก็พี่กรณ์กับพี่จรขอเป็นสะพานบุญนะครับ ก็คือถ้าเกิดท่านใดสนใจจะร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาก็สามารถ เอ่อตามเลขบัญชีของวัดนี้ได้เลยนะครับ
โมทนาสาธ
โมทนาสาธุนะครับ
ุ
ขอบคุณครับ